สวัสดีครับ ยูโรแทรกเตอร์ครับ สร้างงานสร้างอาชีพครับ มื้อนี้งานซ่อมบำรุงเครื่องยนต์การเกษตร TF 140 ตัวเหวี่ยง ร้อยครับ ใส่ดุมล้อก่อนในระดับแรก ใส่ซีลเข้าไปก่อนนะครับ ซีลมันแข็งตัว ก็จะใส่ดุมล้อตัวนี้นะครับ อันนี้บ่ต้องอัดให้ลงเลยครับ ค้อนเคาะลงได้เลยครับ ซ้ายขวาเคาะลง ใส่ตัวล็อกลูกปืนนะครับ สองตัว รุ่นนี้บ่มีปิ่นรัด ใส่ปิ่นล็อกเอาครับ ยึดลูกปืนติดกับตัวขอบเล่นลูกปืนครับ อะไรครับ บ่หลายนะครับ ส่ำกันกับพวก 105 ครับ แต่ว่าอะไหล่ใหญ่ขึ้นมา ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมานะครับ ตัวเครื่องก็ใหญ่กว่ากันเยอะเลยครับ นี่ 14 แรงครับ 16 แรงอะ ซื้ออ่างเดียวกันครับ แต่ว่าลูกประแหวนใหญ่กว่าครับ ปูเล่ใหญ่กว่า หนักกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ ใส่ กำลังหาขั้นตอนใส่ดุมล้ออยู่นะครับ
ปิ้นล็อกบ่เห็น ปิ้นล็อกต่อเหวี่ยง
น็อตโบเล่ก็รุ่นเดียวกับ 105 นะครับ น็อตโบเล่ น็อตอัดโบเล่ รุ่นนี้ก็ติดสตาร์ทได้คือกันนะครับ ครับ TF 105 ใส่นี่กัน เวลาลูกปืนก็แน่นนี่ครับ เวลาลูกปืนบ่แน่นก็ตีสวมบูทก่อนนะครับ เอ้ย อันนี้ก่อนนะครับ ตีปุกไข่ปลาก่อนเนี่ย ใส่เข้ามาแล้วก็เอามือกดเบิ่งนะครับ อันนี้ ถ้ามันหมุนรอบได้ก็ตีปุกไข่ปลานะครับ แล้วล้างลูกปืนด้วยกันครับ ทำด้วยสีรวมแน่ก็ตีปุกไข่ปลานะครับ แต่บ่มีเนี่ยตัวเปลี่ยนหายากครับรุ่นนี้ รุ่นใหญ่ ดุมล้อ ตีปุกไข่ปลานะครับ รอบๆ เอานะครับ อันนี้ก็เป็นลูกกระทุ้งมันนะครับ ลูกกระทุ้งนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ของเหวี่ยงเข้าไปเลย ใส่ก้อนกันเลยครับตัวนี้ ลืมใส่บ่ติดเลยครับตัวนี้ ลูกกระทุ้งนะครับ กำลังหาปิ่นล็อกอยู่ครับ อะไหล่ทุกชิ้นเนี่ยเดียวกันกับ 105 ครับ แต่ว่ามันใหญ่ขึ้นมาซื่อ อะไหล่ทุกชิ้นเนี่ยเหมือนกันเลยครับ กับ TF 105 115 นะครับ เป็น TF 140นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่ดุมล้อก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่ลูกแหวนนะครับ